ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เป็นวันที่ 20 กรกฎาคม 66 นะครับ ซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับ มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาคอมเมนต์ในหลายคอมเมนต์นะครับ แต่ไม่มีเวลาที่จะตอบนะครับ แต่เช้านี้ก่อนที่ผมจะไปอบรมที่เพชรบุรีนะครับ ที่ชะอำ 4-5 วัน ก็ค่อนข้างที่จะวิตก แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงสำหรับทุเรียนในช่วงที่เราไม่อยู่นะครับ ก็เลยมาเจอต้นนี้พอดีนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกถามว่าทุเรียนนะครับ ใบเหลืองเป็นเพราะสาเหตุอะไร ซึ่งผมก็ถามไปว่าคำว่าเหลืองเหลืองลักษณะแบบไหนผมต้องเห็นนะครับเนี่ยต้องเห็นอย่างนี้ เพราะว่าเหลืองมันมีหลายเหลืองครับท่าน เหลืองเฉพาะยอด <coughs> หรือเหลืองทุกใบนะครับ หรือเหลืองแล้วใบร่วง มันมีหลายสาเหตุนะครับสำหรับต้นนี้เหลืองเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นอะไรนะครับแล้วถ้าแก้ไม่ถูกมันก็จะไม่หายนะครับต้นนี้นะครับถ้ามีอาการเหลืองเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นส่วนมากจะเกิดกับทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ก็เกิดได้เช่นกันนะครับหนึ่งเหลืองเพราะเกิดจากการขาดธาตุไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนนั้นนะครับถ้าอาการขาดธาตุไนโตรเจน ใบเขาก็จะเหลืองทุกใบนะครับ ไม่เว้นใบแก่ใบอ่อนนะครับ มันจะเหลืองเหลืองเป็นลักษณะเหลืองซีด มันไม่ได้เหลืองแบบเหลืองนวลเหลืองเข้มอย่างนี้นะครับ มันจะเหลืองต่างนะครับ ถ้าเหลืองไนโตรเจนมันจะออกเหลืองคือเหลืองไม่จัดนะครับ มันจะเหลืองอ่อนๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเหลืองอย่างลักษณะอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็นไนโตรเจน <coughs> ถ้าขาดไนโตรเจน แล้วเราต้องสังเกตดูที่ว่าตรงที่โคนระบบรากไม่มีปัญหานะครับ นั่นคือให้สรุปเลยว่าเป็นในเรื่องของขาดไนโตรเจนนะครับ 2เหลืองเพราะว่าฉีดยาฆ่าหญ้าก็เหลืองนะครับ สารเคมีนะครับ ถ้าเราฉีดเนี่ยบางทีฝุ่นมันคุ้งกระจายไป แต่มันจะมีข้อสังเกตข้อแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเหลืองในเรื่องของสารเคมีใบก็จะบิดงอครับ ใบพวกนี้ใบอ่อนๆใบอย่างพวกนี้นะครับ ใบพวกนี้เขาจะบิดงอเขาจะห่อเหี่ยวเขาจะม้วนเข้าหากันนั่นคือสารเคมีนะครับ และสุดท้ายเขาก็เหลืองเหลืองแล้วเขาก็ร่วงนะครับ แล้วก็จะเป็นการทูบนั่นคือในเรื่องของเหลืองเพราะสารเคมีนะครับ ข้อถัดไปครับ เหลืองเพราะว่าใส่ปุ๋ยเยอะเดี๋ยวผมมีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ที่มันเหลืองเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปโชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับ ในเรื่องของการเค็มปุ๋ยเนี่ยผมก็ทำไว้หลายคลิปนะครับ ก็ไปดูย้อนดูคลิป หลังๆนะครับ ในกรณีที่เค็มปุ๋ยมีอาการเป็นแบบไหนอย่างไร ผมลงรายละเอียดทุกอย่างนะครับ แต่อันนี้วันนี้ อธิบายในเรื่องของเหลืองเพราะเค็มปุ๋ยครับ มันจะเหลืองทั้งต้นแล้วครับ สุดท้ายใบก็ร่วงเช่นกัน ก็จะมีก้านธูป เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับ ก็ ผมดูอาการเมื่อเช้านะครับ เหลืองทั้งหมด แล้วใบก็จะบางๆ แล้วก้านใบก็จะ ยาวม้วนโค้งงอก้านใบตรงนี้นะครับนี่ลักษณะก้านใบตรงนี้ครับ มันจะยาวนะครับเนี่ยมันจะยาวและหลังจากนั้นนะครับ ใบเขาก็จะห่อใบมันไม่หนานะครับ ใบไม่หนาไม่นุ่มนะครับ ใบยาวๆ แล้วก็ บางๆ แล้วก็ใบค่อนข้างตกๆนะครับ นั่นคือในเรื่องของอาการเหลืองเพราะเค็มปุ๋ยนะครับ เหลืองเพราะเค็มปุ๋ยก็เหลืองทุกใบเช่นกันนะครับ คล้ายๆกับขาดไนโตรเจน ถ้าพูดตามหลักก็คือถ้ามันเกินไนโตรเจนเกินนะครับธาตุที่เป็นไนโตรเจนนะครับ ที่เป็น สูตรแม่ปุ๋ยจะเป็น 4600 ก็เหมือนกันก็จะมีความรุนแรงของสารเคมีพอสมควรนะครับ ถ้าใส่เยอะนะครับ ก็ให้ควรระวังหรือให้ใส่ห่างๆนะครับ เพราะว่าไนโตรเจนเนี่ย ผมเคยนะครับ ผมเคยเอาไนโตรเจน1กิโลนะครับ ไม่ใช่ไนโตรเจน เอาปุ๋ยสูตร 4600 นะครับ ก็คือมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับละลายน้ำแล้วก็ใส่ เกลือแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจาน แล้วก็ไปฉีดยาฆ่าหญ้า ก็ตายเช่นกันนะครับ ก็ตายเช่นกันนั่นคือในเรื่องของ สารเคมีมันก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควร เพราะฉะนั้น 2577 ก็ดีนะครับสูตรเสมอก็ดีนะครับ หรือจะเป็น สูตรไหนก็ตามที่มีธาตุไนโตรเจนสูงก็ควรที่จะระวังนะครับ เพราะว่ามันมีความเค็มค่อนข้างสูงนะครับ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่เยอะๆสะสมทางดิน รดน้ำไม่ถึงอากาศร้อนจัดนะครับ ก็จะทำให้ใบเหลืองได้เช่นกันนะครับ ถัดไปครับ เหลืองเพราะว่า ถมนะครับ ถมรากอากาศครับ อาการลักษณะเหลืองของถมรากอากาศใบมันจะสลด ใบมันจะไม่ชูชัน มันจะไม่ตั้งนะครับ ใบมันจะไม่ตั้งนะครับ มันจะเหลืองทุกใบเช่นกันนะครับ นั่นคือในเรื่องของ อาการของการที่ ฝังลึก หรือถ้าช่วงแรกๆเราปลูกมันไม่ลึก แต่ว่าเราเอาดินถมโคนเสริมโคนเสริมรากเข้าไป แล้วบังเอิญว่าไปทับรากอากาศครับเขาก็จะเกิดอาการเหลืองเช่นกันนะครับ เหลืองพอเหลืองนะครับ เอาไปเอามาเขาก็สลัดใบได้เช่นกันนะครับ นั่นคือในเรื่องของการถมราก อากาศของเขานะครับ ข้อถัดไปครับอย่างที่ 5 เหลืองเพราะว่า น้ำขังนะครับ น้ำขัง เหลืองทั้งต้นทุกใบนะครับ เหลืองทุกใบเช่นกัน แล้วก็ใบสลด ใบมันจะไม่ตั้ง <coughs> ใบกิ่งก้านมันจะไม่ตั้งนะครับ ถ้าในเรื่องของ เหลืองเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ พวกนี้แล้วขอบใบมันจะฉ่ำๆครับ แล้วใบมันก็จะตกลู่สลดนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ใบมันก็จะสลดลงนะครับ กิ่งพวกนี้มันก็จะลู่ลงนะครับ เนื่องจากอาการ น้ำขังน้ำแฉะ หรือน้ำท่วมน้ำไหลหลากในช่วงของฝนลงชุกมากๆ อย่างนี้เป็นต้นก็เหลืองทั้งต้นเช่นกันนะครับ เขาก็จะฟื้นตอนที่ ใบเขาสลัดหมดแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่ดินเขาแห้งอากาศเข้าสู่ในรากเขาได้ เขาก็จะฟื้นมาอีก ก็ได้ยอดใบใหม่ ถ้าน้ำไม่ขังจริงๆ ถ้าน้ำขังจริงก็ตายนะครับทุเรียนผมมี2ต้นอายุ 2-3 ปีตายครับ น้ำขังสูงประมาณ1เมตรอยู่สัปดาห์หนึ่งนะครับ อยู่ 5-6 วันแค่นั้นเอง ครับ พอน้ำลดนะครับ ใบร่วงหมด แล้วก็ยืนต้นตายนะครับ ที่ผมทำคลิปก่อนๆตั้งแต่ปี 5556 ลองย้อนดูนะครับ ก็ในเรื่องของเหลืองทั้งต้นสำหรับต้นนี้นะครับสำหรับต้นนี้มาดูอาการนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกถ้าเหลืองอย่างนี้ขาด ถ้าเข้าใจว่าขาดธาตุเหล็ก ฉีดธาตุเหล็กก็ไม่หายนะครับ บอกได้เลย เพราะขาดธาตุเหล็กนะครับ มันจะเหลืองเฉพาะยอดอ่อนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเหลืองเฉพาะ ยอดอ่อนพวกนี้นะครับ แต่ใบใหญ่ตามปกตินะครับ ใบมันจะใหญ่ใบจะ ยาวตามปกติ แต่มันจะเหลืองเฉพาะที่เป็นยอดอ่อน แล้วใบล่างๆจะเป็นใบที่สีเขียวปกตินะครับ นั่นคือการขาดธาตุเหล็กก็ดีธาตุทองแดงก็ดีนะครับ ถึงจะเอาธาตุเหล็ก เดี่ยวมาฉีดก็ไม่หายนะครับคีเลตก็ไม่หาย ผมลองทำการทดลองหมดแล้วนะครับ ในกรณีที่ ถ้าเราฉีดไม่ถูกนะครับ ถ้าเราฉีดไม่ถูกของอาการนะครับ อย่างต้นนี้ผมใส่แมกนีเซียม 31.6% นะครับ ของ โซตัสหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับ ผมฉีดมันก็ยังไม่หายเห็นไหมครับ เพราะมันไม่ได้เหลืองเพราะขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกดูดีๆนะครับ บางครั้งเนี่ยบางทีเราอัดแมกนีเซียมเยอะเกินไป บางทีทำให้ใบมันกรอบนะครับ ใบมันจะกรอบ ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ถูกใบมันจะแข็งกระด้างกรอบ เพราะว่าธาตุแมกนีเซียมจะเสริมสร้างทำให้ มันเร่งความเขียวนะครับ เร่งความเขียว พอเร่งก็หมายถึงว่าพอมันซึมเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะกดใบพวกนี้นะครับ คือจากใบอ่อนมันก็จะเป็นใบแก่ จากใบแก่มันก็จะเป็นใบแก่ที่แข็งกระด้างครับ แต่มันก็เสริมสร้างคลอโรฟิลได้เช่นกันนะครับ แล้วเรามาสัมผัสดูมันจะไม่นุ่มมันจะไม่หนานะครับ มันจะเป็นออกแข็งๆกระด้างเนี่ยเป็นแข็งๆใบจะเป็นแข็งๆประมาณนี้ ก็คือบังคับแก่นั่นเองนะครับ เป็นแมกนีเซียมเป็นธาตุบังคับแก่นะครับ ให้เข้าใจเลยว่าธาตุบังคับแก่นะครับ ในเรื่องของแมกนีเซียม ตัวนี้ผมก็ฉีดแล้วครับไม่หายครับ สาเหตุนะครับจริงๆต้นนี้ที่ไม่หายเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันไม่หายเพราะอะไรนะครับ แต่ใบแก่ก็เขียวอยู่นะครับ ก็ปล่อยไป สาเหตุก็คือ 1 ตรงนี้แหละครับเนี่ยมันถมลึกนะครับ ถมลึกลึกไปตรงนี้ดูเหมือนผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ผมก็เลยขุดดินไปเห็นรากเนี่ยครับมันทับรากอากาศเขา ก่อนหน้านี้มันเสมอกันนะครับ ดินมันเสมอกันผมเอาดินเข้ามาเสริมโคก ตอนนั้นน้ำท่วมผมก็เสริมโคก มันก็ทำให้สูงขึ้น แล้วเอาดินปุ๋ยหมักมาใส่ข้างๆรอบๆ มันก็ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างจะต่ำลง แล้วก็พอน้ำท่วมนะครับ ดินมันทรุดด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกมันก็ไหลลง เพราะว่าโคกเราอะเสริมพอเสริมปุ๊บเนี่ยแต่ตอนที่อยู่ที่ข้างๆรากอากาศของเขาเราไม่สามารถจะเสริมได้มันเลยเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งปุ๊บพอรดน้ำไปหัวสปริงเกอร์ตัวนี้ยิงเข้าไปปุ๊บมันก็มีอาการแบบระบบรากเขาเสียหายนะครับ รากเขาไม่ได้รับอากาศผนวกกับมันเป็นแอ่งน้ำก็แฉะนะครับพอแฉะมันก็เลยเหลืองนะครับนั่นคือสาเหตุผมก็เลยเอาดินออกนะครับให้เห็นรากอากาศเขาลอยๆอย่างนี้แหละแล้วก็ผมก็ขุดร่องน้ำออกมาครับ ประมาณนี้ก็ปล่อยในช่วงสักระยะหนึ่งแล้วก็หลีน้ำลงนะครับ ให้น้ำให้น้อยๆนะครับผมให้ตอนนี้บางถ้าดินมันแห้งจัด ผมก็จะให้วันเว้นวัน ถ้าผมมาดูนะครับ ถ้าดูเหมือนมันมีความชื้นอย่างนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ให้นะครับ ผมก็จะเว้น 2 วัน เว้นไม่เกิน 3 วันนะครับ นั่นคือระบบเป็นลักษณะของการให้น้ำในช่วงของฤดูฝนนะครับ ก็จะเว้น 1 วัน 2 วัน 3 วันประมาณนั้นก็แล้วแต่อาการมาดูที่ผิวดิน ถ้าดินมันรู้สึกดินหน้าดินมันแห้งมันเป็นผง แล้วก็ดูใบมันสลดแล้วก็ยิงน้ำวันเว้นวันนะครับ ผมจะไม่ยิงทุกวันนะครับ เพราะช่วงนี้อากาศมันก็ไม่ค่อยร้อน เพราะว่ามันมีเมฆแล้วก็ครึ้มทั้งวันบางทีก็มีฝนลินบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฝนมันไม่แรงฝนมันไม่ลงมันทิ้งช่วงนะครับ โบราณก็เรียกว่ามันเป็นแปดสองหนเขาทิ้งช่วงนะครับ มันก็ไม่ค่อยลงนะครับ ฝนมันไม่ค่อยตกนะครับ ดินก็ยังแห้งผากอยู่นะครับเนี่ยแห้งผากอยู่นะครับ อย่างเงี้ยแห้งอย่างนี้ผมก็ปล่อยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นผงเลยนะครับแห้งนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยพอไม่ใส่ปุ๋ยผมไม่จำเป็นต้องยิงน้ำนะครับ แต่ถามว่าข้างล่างน่ะมันยังเปียกอยู่นะครับ มันมีความชื้นอยู่ ผมก็ปล่อยเพราะผนวกกับกรณีที่มันเห็นใบเหลืองอย่างนี้นะครับ ใบมันอิ่มน้ำใบมันระบบรากเสียหายปุ๋ยผมก็จะไม่ให้ แล้วผมก็หลีหัวน้ำลงนะครับ เพื่อลดต้นไม้เพื่อเฉพาะต้นนี้ก็ลดจำนวนปริมาณน้ำลง ก็มาหลีหัวน้ำลง ส่วนหัวอื่นก็ปล่อยตามปกติ อย่างนี้เป็นต้นมันต้องเดินดูนะครับ มันต้องเดินดูทุเรียนทุกวันนะครับ ทุกต้นด้วย มันก็เลยต้องใช้เวลานะครับ บางทีเป็นวันปกติก็ต้องรีบไปทำงาน อย่างนี้เป็นต้นก็บางครั้งก็ได้เดินเดินดูทั่วถึง บางวันก็ไม่ทั่วถึงแล้วครับ ก็แล้วแต่บริบท แต่การให้น้ำเนี่ยผมจะให้แค่ 10 นาที เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนมันครึ้มมันเหมือนเดี๋ยวผมจะแพนไปดูท้องฟ้านะครับ เนี่ยมันครึ้มอย่างนี้ตลอดครับเนี่ยมันครึ้มตลอดเลยนะครับ มันครึ้ม พอมันครึ้มแล้วมันก็ดูเหมือนแดดมันไม่มี พอแดดไม่มีนะครับ พอแดดไม่มีมันก็ สังเคราะห์แสงค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับทุเรียนนะครับ เราก็ให้อาหารทางใบแทนนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อย่างต้นข้างๆนี้นะครับ ผมปลูกถี่นี่ก็คือผมได้ทำคลิปไปแล้ว ผมจะทำเป็นไม้ประดับทางเข้าบ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปหวังผลอะไร ผมจะให้มันแทนไทรเกาหลีพวกนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็ถือว่าโอเค พอให้อาหารพืชโน่นนี่นั่น ตัวนี้ก็ถมสูงเหมือนกัน ผมก็เอาขุดดินออกนะครับ แต่ใบเหลืองๆมันก็หายแล้วนะครับ ให้อาหารพืชให้ปุ๋ย มันก็ฟื้นคืนกลับคืนมาได้ใบใหม่ใบหนาใบมัน อย่างนี้เป็นต้น ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการตอบข้อคำถามว่าทุเรียนใบเหลืองเป็นเพราะสาเหตุอะไร บางทีเพื่อนสมาชิกถามว่าใบเหลือง ใบเหลืองแล้วร่วงอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นเพราะอะไร คือมันต้องเห็นหลายอย่างนะครับหนึ่ง เราต้องดูว่าในเรื่องของระบบราก มันถมรากอากาศไหม น้ำมันขังมันแฉะไหม เราก็ต้องดูองค์ประกอบสอง การให้ปุ๋ยให้สารเคมีน้ำหมักโน่นนี่นั่น เราให้ไหม อย่างนี้เป็นต้น มันต้องดูตัวปัจจัยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการฉีดยาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย สารเคมี ยาฆ่าแมลงมันเกินโดสไหม หรือว่าเป็นฮอร์โมนพืชมันเกินโดสไหม อย่างเงี้ย ก็ต้องดูเป็นองค์ประกอบเช่นกันนะครับ มันจึงตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันก็หลายสาเหตุ ผมก็เลยทำแชร์ประสบการณ์ แล้วก็สาเหตุต่างๆนะครับ มาพูดรวมๆนะครับ เพราะว่าคือมันต้องเห็นเนาะ ดินแน่นอย่างเงี้ยมันก็เหลืองนะครับ ดินแน่นดินแข็งมันก็เหลืองเช่นกันนะครับสำหรับใบทุเรียน ขาดน้ำ ขาดน้ำนี่ส่วนมากมันจะเหลืองเฉพาะใบแก่นะครับ แต่ว่ามันจะสลดใบเหี่ยวนะครับ แล้วก็ดูพื้นดินมันก็จะแห้งผาก แล้วก็มีรอยแยกแตก อันนี้ก็ดูองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ มันจะบอก พอถามปุ๊บจะตอบปุ๊บไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ หรือบางทีดินเป็นกรดนะครับ ดินเป็นกรดมากๆ บางทีมันก็เหลืองนะครับ เหลืองแล้วใบมันก็ห่อนะครับ แล้วก็มันก็ยืนสตันอยู่ ก็คือมันยอดไม่ถอดไม่เดิน อย่างนี้เป็นต้น แต่มันไม่ได้เหลืองทั้งต้นนะครับ ในเรื่องของกรณีที่ดินเป็นกรดของผมนี่มีอยู่หลายต้นนะครับ ดินเป็นกรดนะครับ บางทีผมใส่น้ำหมักเยอะๆ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่นู่นนี่นั่น เพื่อทำการทดลอง สรุปสุดท้ายนะครับ ผมก็เอา humic acid ไปใส่ ยิ่งเป็นกรดซ้ำไปอีก เพราะว่า acid มันก็แปลว่ากรดนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปแล้วผมทำการทดลองมันไม่เหลืองนะครับ มันไม่เหลืองทั้งต้น แต่ว่ายอดมันไม่เดิน ใบมันไม่ชูชันสวยงาม อย่างนี้เป็นต้น ปัจจัยมันมีหลายอย่างหลายสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนสมาชิกลองเข้าไปดูก็แล้วกันว่าสาเหตุที่เหลืองเนี่ย สังเกตดูว่าบริเวณของเราก็ดี ใบก็ดี การให้อาหารก็ดี การให้ปุ๋ยก็ดี การฉีดสารเคมีก็ดี หรือก็ดินก็ดี การให้น้ำก็ดี ก็ลองไปสังเกตดูว่าของเราเข้าข้อที่เท่าไหร่ เข้าข้อไหน เข้าเคสไหน ประมาณนี้ก็จะได้แก้ไขถูกนะครับ ไม่ใช่ใบเหลืองแล้วก็ฉีดแมกนีเซียมใส่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่ม บางทีมันอาจจะตายสลัดใบทิ้งนะครับ ถ้าเราแก้ไม่ถูก ก็คงจะมีประมาณนี้สำหรับเพื่อไขข้อข้องใจประสบการณ์ในเรื่องของทุเรียนใบเหลืองเพราะอะไรแบบไหนอย่างไร ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ